สวัสดีเด้อค่ะ วันนี้นะคะ จะมานำเสนอ เครื่องรางของขลังนะคะ อันนี้มีชื่อว่า สมิงเหล็กหรือเหล็กไหลบารมีนะคะ มีพุทธคุณในเรื่องเมตตาค้าขาย โชคลาภ เตือนภัย กันคุณไสยดำ แล้วก็เสริมบารมีนะคะ สำหรับเหล็กไหลชนิดนี้นะคะ เผ่าพันธุ์คล้ายเหล็กไหลน้ำนะคะ แต่ก็หายากเหมือนกันนะคะในปัจจุบัน เนื่องจากจะฝังลงใต้ดินไหลเลื่อนเคลื่อนตัวเองไปตามดินมีท่อนะคะ แล้วก็มีรูพรุนภายในแต่ไม่พบ เม็ดเล็กๆหรือลูกของมันนะคะ เนื่องจากวัฏจักรของเหล็กไหลบารมีเนี่ย หรือสมิงเหล็กที่เขาจะก่อตัวคล้ายลาวาไหลไปเรื่อยๆเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็จะหลุดและแตกหัก แยกอิสระออกออกมาเป็นชิ้นเป็นก้อนแปลกตานะคะ การที่จะพบเหล็กไหลชนิดนี้นะคะ ผู้รู้มักจะใช้ความสำคัญมากและต้องมีบารมีความต้องมีบารมีพอสมควรเลยค่ะ ถึงจะได้ เอ่อเหล็กไหลชนิดนี้มาครอบครองนะคะ เพราะว่า เหล็กสมิง เพราะว่าเหล็ก เพราะว่าเหล็กไหลที่ชื่อว่าสมิงเหล็กนี้จะฝังตัวอยู่ใต้ดินประมาณหนึ่งศอกหรือลึกกว่านั้นนะคะ จะพบเห็นกันไม่ได้ง่ายนักนะคะ ดังนั้นผู้พบจะต้องฝึกจิตมาพอสมควร จะพบว่าบางครั้งบริเวณนั้นจะมีฟ้าลงบ่อยๆ เป็นที่สังเกตได้นะคะ จากคนที่เขาเคยพบ เครื่องรางของขลังประเภทเหล็กไหลนะคะ เนื่องจากการเปิดบารมีของตัวเหล็กไหลนั่นเอง ผู้มีวิชาเชิญอย่างถูกต้องเหล็กชนิดนี้จะโผล่มาให้เห็นชัดเจนนะคะ เขาจึงเรียกว่าเหล็กไหลบารมีค่ะ พลังงานของสมิงเหล็กจะหนักแน่น เพราะกำเนิดในธาตุดินที่สูงมีฟ้าลง มีสายฟ้าฟาด มีพลังงานธาตุไฟ หรือเตโชธาตุนะคะ มีมายาในตัวจะเป็นอะไรก็ได้ ตามแหล่งที่พบว่ามีรังขนาดไหน ยิ่งใหญ่มากยิ่ง แฝงจนจับเวลาได้รู้สึกทันทีสำหรับเหล็กไหลบารมีทางใต้ มักจะเอาเหล็กไหลชนิดนี้ แม้มีเพียงชิ้นเล็กก็จะมีอานุภาพมาก มากขนาค่ะ นะคะ ดูดูนะคะ ลักษณะเนี่ย ทางใต้เนี่ย มักจะเอาเหล็กชนิดนี้พกติดตัว เพราะมีอานุภาพป้องกันคุณไสยต่างๆได้นะคะ เหมาะสำหรับทหารไปรบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมักจะหักกิ่งฝังด้านหลังองค์เครื่องเพื่อให้เหล็กสร้างบารมี ไปในตัวสองสิ่งนี้เป็นสิ่งคู่กันไม่ผิดแต่อย่างใดนะคะ ธาตุที่เหนืออันเกิดจากแม่นะคะ คือ หลักคือน้ำดินต่างมีอานุภาพไม่แพ้กันนะคะ เหล็กไหลตามความนิยมของมนุษย์เนี่ย หรือเหล็กไหลชั้นหนึ่งในทางโลกิยธรรมนั่นจะต้องมีฤทธิ์อำนาจที่สุดคือสีดำหรือสีออกเขียวนะคะ เพราะจะดึงดูด การเสพกิน การเสพกินดินกากยายักษ์และไพลดำสมุนไพรวิเศษมีฤทธิ์ต่างๆนะคะ เหล็กไหลบารมีชอบดึงดูดบารมีมาเก็บสะสมไว้ในตัวนะคะ ลักษณะก็จะมีลักษณะที่ต่างกัน ซึ่งจะทำให้มีญาณสมาบัติที่เก่งกล้าตามไปด้วย จนสามารถที่จะถอดจิตหรือกายทิพย์ออกจากธาตุขันธ์ตัวเองได้นะคะ สามารถใช้ฤทธิ์ในการเนรมิตและแปลงกาย เป็นภาพมายาหลอนต่างๆ ตามจิตปรารถนาไม่ว่าจะอยู่ในรูปของสัตว์นะคะ วัวกระทิง ควายกระทิง หรือเสือสมิงนะคะ มนุษย์หรือพูดผีปีศาจและจิตวิญญาณต่างๆ ที่เคยเสพเข้าไปเพื่อป้องกันตนเองให้รอดปลอดภัย และพ้นพยันตรายที่จะมาถึงตัว แต่ส่วนมากมายาเหล่านั้นจะต้องอยู่ในรัศมีของขอบเขตที่ธาตุขันธ์นั้นตั้งอยู่เท่านั้นเองนะคะ เหล็กไหลชนิดนี้จึงแสวงหาธาตุที่มีอำ- มีอำนาจอำนาจ แล้วก็ พลังงาน มานะคะ ถ้ามีบารมีมากๆก็จะเรียกพญาสมิงสาเหล็กสะสมบารมีมากขึ้นไปบ่อยจนสูงจนสามารถเปลี่ยนแปลงในรูปเสือดังเรียกว่าพญาสมิงเหล็ก ซึ่งหมายถึงเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ดุร้ายกว่าสรรพสัตว์ทั้งปวง เพราะมีความอยู่ยงคงกระพันในตัวเอง เปรียบเสมือนเหล็กกล้าจนแทบไม่มีอาวุธธรรมดาใดสามารถทำลายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆ ก็ลองสังเกตดูนะคะว่าเหล็กไหลอาจจะมีรูปแบบต่างกัน แต่อันเนี้ยคือ มีเอื้อยที่สนิทกันนะคะ เพื่อนมีเยอะค่ะ เพื่อนก็เลยเออให้พกติดตัวเพราะว่า เออค่อยเองเนี่ยขับรถเดินทางบ่อยแล้วก็ทำงานนะคะ มีความเสี่ยง เพราะนั้นเพื่อนก็เลยแบ่งให้ค่อยสะสมเป็นรูปหยดน้ำภูเขาซึ่ง หายากเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นเอื้อยรักก็เลยแบ่งให้ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆน่ะ เห็นถึงความสวยงาม สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นลักษณะนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเดิม